สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> วันนี้ไปซีเบ็ดครับพี่น้องครับ ฝนกระตกครับเล่นเบิดขึ้นครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยสิไปซีเบ็ดครับหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ ไปหลายคนอยู่ครับ ระยะทางก็อยู่ประมาณ20 โลครับ เบิกฟ้าครับผม นี่ครับ
ไปซิดเบ็ดเด้อมื่อนี่ปากกา เตรียมตัวให้ดีๆนะจ๊ะ ไอ้บอกคนมาตกยางกับไม่ได้กีด บ่มีหยังสิกิน ต้องไปหาซิดเบ็ด มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง มันจะกินแตะเกลือยังได้กินบ่ได้แล้ว
ค่าโควิดตัวเตี้ย
ค่าโควิด
<laughs> อันนี้ครับ ไปกันครับพี่น้องครับ หลายคนครับมือนี้ครับ
ไปมื้อนี้ม่วนนี่ดอกมื้อนี้
กำลังจะออกจากบ้านครับพี่น้องครับ
ไปแล้วสองคัน
มือนี้สิม่วนอยู่ครับหลายคนมือนี้ครับ หลายคนมือนี้ สุเทียไป3-4 คนครับมือนี้ม่วนครับมือนี้
มิสเมธเบิดทุกคนในสนอพอได้ออกกล้องนี่
คอยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลยพ้นพิสัยบ้านเราครับพี่น้อง นี่ครับ พ่อกันอยู่น้องครับพี่น้องครับ เอามาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ มาฮอดวังซีดเบ็ดแล้วครับ ฮอดน้องแล้วครับ นี่ครับ กำลังลงรถครับพี่น้องครับ หลายคนอยู่ครับพี่น้อง
นี่อยู่นี่เอาเข้าไปอยู่นี่ พี่น้องพี่น้องอยู่
แล้วก็ต้องไป
นี่ละเบ็ดนี่ละเบ็ดอ่ะ
มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
ให้พญาเอาเบิ่งพญาเอาหมูต้องไปเก็บเห็ดมื้อนี้ได้ออกเขาต้อง
วังซีเบ็ดครับพี่น้องครับเนี่ย เสียน้ำ ปลาเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ลงไปหาหนองครับ เอารอเบิ่งครับสิได้ว่าได้ก็ได้ กำลังเตรียมการอยู่ครับ กำลังเอาภาระของเจ้าของ ประจำมือก่อน กำลังเตรียมการครับพี่น้องครับ ไปเบิ้งครับอันนี้ ไปครับ ไปเบิ้งเซียนปากกาครับ นี่ครับ เซียนปากกาครับ ตีน้ำมันเสียบ่เป็นไรมันหนีนะครับพี่น้องครับ มันมาปากกาครับพี่น้อง เสียนปากกา กำลังที่ลงมาครับแต่ละคน เบิ่งครับพี่น้องเนี่ยวางซีดเบ็ดครับพี่น้องครับ แต่ละคนจ้อง เบิ่งป้อมเจ้าของครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ ปลามีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลากาหน่อยครับ บ่ได้สิแต่พี่น้องเบิ่งจักตัวเลยจ้ะ กับเจียกุ้งครับพี่น้องนี่ แต่เจียกุ้งครับ นี่ก็ซิดบ่ได้แล้วครับเนี่ย เสียบเงี้ยแล้วครับ ตีน้ำยังน้อยครับพี่น้อง หยอดลง ปึ๊บ ดึงแล้วครับ แน่ๆแล้วไปเท่าไหร่เนาะพี่น้อง ตีน้ำพี่ครับ <laughs> ดึงแล้วพี่น้อง ครับป้อมครับ โอ้ ไปแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ชื่อขึ้นมา ตัวหน่อยเนาะมันนี่เนาะ เอา หน่อยเอาพี่น้อง ปลดก่อนครับ มูครับพี่น้อง ย้ายกันอยู่คนละบอลครับ นี่ครับ อยู่คนละบ่องครับ เสียบเงี้ยแล้วครับพี่น้องครับนี่ เอา ย้อนลงไปครับ ตีน้ำน้อยครับ ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้ว โอ้ โอ้ นี่ครับ แต่อีกแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอาปลดก่อนครับพี่น้องครับ เสียบเยอะครับ พูดไปท่าคุณ เจ้าทำครับ เอาย้อนลงครับ ปึ๊บ ดึงครับพี่น้องปึ๊บโอ้ เฝ้าครับเฝ้าครับ ครับ นี่ครับ ย้อนลงดีครับ ปึ๊บ ดึงแล้วพี่น้อง นั่นแรกแล้ว ปึ๊บ <laughs> เอามาถือครับ ย้อนลงไปครับ เห็นจะถ้อยพวกรองอยู่ครับ ปั๊ม พวกรองอยู่ สีน้ำยังน้อยครับ ดึงแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวน้อยครับ <laughs> โอ้ยพี่น้องครับ แถวนี้มันจะลูกมันครับเนี่ย แม่มันมูจะไปใส่ครับ <laughs> บอกตอนลูกกินก่อนครับ นี่ เอา ปลดลูกมันก่อนครับ จึงค่อยเอาแม่มัน อย่าลงน้ำมากครับพี่น้องครับ นี่ครับ อย่าลงนี่ครับ นี่ยืนอยู่ในน้ำครับพี่น้องนี่ หาตัวใหญ่ครับ <laughs> ลงมาเลิกกันยังบ่ท่านพอตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ครับ รอเบิ่งครับ <laughs> แต่พี่สาวมันครับ ปลดก่อนครับ ปลดก่อนพี่น้อง แย่ครับพี่น้องครับ หย่อนลงไปครับ ปึ๊บ ตีน้ำจังน้อย จะป้อมพ่วงรองอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวแล้วอ๊บ โอ้ <laughs> เอาลูกมันครับพี่น้องครับ กินไปกินมาเดี๋ยวแม่ก็มากิน ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้ว อึ๊บ โอ้ <laughs> ปติดครับ <laughs> ว่าโซ่จะกันได้ไหม โอ้ปติดครับพี่น้อง เสียบแย่แล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยกุ้งครับ กับหมูครับ มากันครับ นี่พูดหนึ่ง นะครับย้อนลงไปครับ ปึ๊บไป รอมันจักหน่อยครับ ตีน้ำร้อนมากครับพี่น้อง นี่ จะป้อมพ่วงลองเลยครับ แล้วพี่น้องดึงแล้ว การหน่อยครับ <laughs> นี่ครับ อ๋อ ปลดก่อนพี่น้อง ย้อนไปครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอ๊บลงไป หากินยากยากพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกเบิดมือครับเบิดคืนครับ กำลังแจ้งออกครับพี่น้องครับ นี่น้องซีเบ็ดครับพี่น้องเนี่ย พระเจ้าซิดน้องนี่แหละครับ เงาไปพูนครับพี่น้องครับ หมูกับซิดอยู่ทั้ง ข้างทั้ง เทิงครับพี่น้องครับ ถ้ามันตื่นครับ เดี๋ยวจังน้อยไปหาหมูครับพี่น้องครับ ปลาก็มีตัวน้อยครับ <laughs> ดึงแล้วครับดึงแล้วไปแล้วครับพี่น้อง ปุ๊บโอ้ ตัวนึงครับ ตีแล้วพี่น้องครับ <laughs> เอา ปลดก่อนครับ จับมือเดียว กำลังจะดึงพี่น้อง นี่ครับ ดึงแล้วครับดึงแล้ว โอ้ ลูกมันครับพี่น้องครับ ตัวน้อยครับลูกมันครับพี่น้อง ขันบ่เอาก็บ่ได้ครับพี่น้อง ครับ ยังบ่กินอยู่ครับพี่น้อง ย้อนลงไปครับ ตีน้ำจังน้อยครับพี่น้องตีน้ำ ร้อนมากครับ สู้มือเด้ อึดอยากไปครับพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่ก่อนเด้ ดึงเอาดึงเอาครับ วัง 4-5 ปีขึ้นหลังครับ ได้เทือละกระติกครับพี่น้อง แต่ว่าต่อมานี่ครับ บ่เคยมีครับพี่น้องครับ มีแต่ตัวน้อยครับ ตัวใหญ่มันก็ เขาเจ้าขี่เรือครับ ลงกลางซีดเบ็ดครับ เขาเจ้าก็ได้ตัวใหญ่อยู่ครับซุ่มนั้น หย่อนลงไปครับพี่น้องครับ นี่ เอ๊บไป รอเบิ่งครับ แล้วครับ โอ้ ตัวน้อยครับ ลูกมันอีกแล้วพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่ครับปลาแถวนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ย นี่ตัวน้อยครับพี่น้องครับ เอา สิตัวน้อยค่อยหาตัวใหญ่ครับ เอาอย่างนี้ละ โอ้ เอา จังได้ก็สิเอาครับพี่น้องครับ บ่เอาซ้ำนี่ก็บ่ได้พี่น้อง นี่แต่ตัวน้อยครับ พี่น้อง ย้อนลงไปป้าเขาเล่าเบิ้งครับพี่น้องครับ นี่ครับย้อนลงไปครับ อ๋อดึงแล้วพี่น้อง โอ้ บ่ถือครับ ไม่ครับเอาไหม เอา ไม่ ไปยังพี่น้องดึง <laughs> จอดลงไปครับ ปลาอีหยังพี่น้องดึง จักไปยังครับ เดี๋ยวรอเบิ่งกันครับรอเบิ่งจังน้อยครับพี่น้อง ไปครับย่างไปเรื่อยครับพี่น้อง ย้อนว่างใดก็ได้ ว่างใดก็ตัวน้อยครับพี่น้องครับ ว่างดิ่งรอเบิ่งครับพี่น้องครับ หาอยู่หากิน มีแต่ปลาตัวน้อยครับพี่น้อง ตีน้ำแล้วก็ย้อน ลงไปครับ ตะเว้นควายแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วครับ4 โมงครึ่งแล้วครับพี่น้อง จังน้อยกลับบ้านแล้วไปเบิ้ง เพิ่นสิเบ็ดครับพี่น้องครับ ไปเบิ้งพ่อใหญ่หลง สิเบ็ดปากกาใหญ่ นี่ครับ สิเบิ้งปลากาใหญ่เพิ่น แล้วดึง ปั๊มน้ำเลี้ยงครับพี่น้องครับ
เหงื่อสิเบิดแล้ว
จุดนี้จะปลา ลูกปลาพันปลา ปลากายไงครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย เสียแล้วครับพี่น้องครับ ขันบ่เอา
ว่าซะ
ตัวนี้ลูกมันขับโคตรเนี่ย ลูกปลาพันปลาครับปล่อยมันละ
เทียบลูกเทียบ
น้อยครับโคตรครับ พี่น้องครับ สิคืนแล้วครับพี่น้องครับ สิคืนแล้วครับ ตะเวน คอยลงครับ หาโมงครับพี่น้องครับโดยนี้ สิกลับบ้านครับ
คุณมาแล้ว
เบื้องใดครับพี่น้องครับ นี่ได้ครับ นี่
ครับครับแต่ของข่อยกับของเจ้าอยู่นี่
นี่ครับของผมครับ โอ้เจ้าลูกปลาพันปลาครับพี่น้องครับ เบิ่งเนี่ย เจ้าลูกปลาพันปลาครับ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ เป็นไปพักเครื่องกับสังพุ่นน่ะ
ประมาณคือเขาครับพี่น้อง โดนใส่ของมึง
เพราะว่ายายเลี้ยงสิไปน้ำมู มันบ่มี
นี่ครับของ
มือไม้มันมือไม้
เซียนไม้ครับ
เบิ่งมือเก่าพี่มือเก่า
นี่ครับ
โอ้ยตัวเอฟ
ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องครับ ขันบ่เอาก็ว่าได้กินแรงครับ
เงียหมดเอาเงียมากเงียมากว่าซั่นเขาวันดี
ปลาแม่เวียงไหม
เอาที่คนเดียวเนี่ย ที่เงียแดงไว้แต่เงียเก่าอ่ะ
มาบ่ได้คือว่าผาดจากเทียแม่เวียงไหม
เขาว่าเอาแล้วไปหาเขาเอามาบ่ไหวว่าซั่นเขาว่า
ปลาเถอะ ที่เขาแม่เวียงครับ
เขาวันตีนทิ้งอยู่
มาบ่ได้ละหลายกว่าหมู่ครับ
ป่าไม่กินได้ผลแล้ว
ผู้ใดผู้ใดพวกกับเมียบ่
ไอ้
พวกกับเมียบ่
ที่พูดว่า เมียไผอยู่หัดสีหาไร่พุ่นน่ะ
อีบุ๋ม อีนก
อีนกอีบุ๋มบักพัด
อีพี่
บ่ ที่
เดี๋ยวรอโมอยู่ครับพี่น้อง ป้าเขาเจ้าครับพี่น้องครับ นี่ครับ งามดีอยู่ครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับว่า หนองซีเบ็ดครับ ขึ้นมาจากหนองซีเบ็ดครับ เราเห็นป้าเขาครับพี่น้อง เดี๋ยวไทยพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องครับ นี่ครับ เขาว่านครับพี่น้อง เขาว่านก็งามอยู่ครับเนี่ย งามอยู่ครับพี่น้องครับ เป็นขวัน สมัยก่อนดำครับพี่น้อง แถวนี้ดำครับเนี่ย2 ปี 3 ปีมันอย่างนี้วันครับเนี่ย แล้วจีดำอย่างเดียวครับ ฝนก็ตกซุมือครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่ถึงว่าแห้งครับ ถึงว่าแห้งครับ
โอ้ยไม่ตอบก็ได้
เห็นด้วยดิ
มาเขียนรูปปลาไว้ก็ห้ามซอดแต่สิซอดแม่คิดไผว่ายังว่าอยู่
ถามหมู่เดียวกันครับพี่น้องมากัน
ต่ออีกไหม
นั่งถ่า
ต้องไปเลยไหมกูจับไว้
บอกว่าดูร้องเพลงถ่ากับบ่ร้อง
ร้องเพลงต้องมีก่อนตัว
ต้องไปอีก
กำลังมาครับยางส่งสิเมื่อยครับเดี๋ยวเบิ่ง
เบิ่งด้วยล่ะ โอ้ย
อันนี้พ่อแม่นนักน้ำบอก
<laughs>
นักปลา
เบิ่งครับเบิ่ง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  ผมมาที่หลังครับ
ปลาไข่
ปลาไข่ปลามันไข่ไง
แต่จุกคนเหรอเลย
โอ้ได้หลายหลายครับ
โอ้ในปากกาใหญ่นี่เดเดเด
ปลา
ยกขึ้นเบิ่งเลย
ไปเปิดเลยตัวนึงครับนี่
ยกขึ้นเบิ่งดู
จับเบิ่งกันนะ นี่ครับตัวนี้ครับพี่น้อง
เนี่ย
โอ
โอ้
ป้ลาบนปลานินเด้อครับ
นี่นะปากกาใหญ่ครับพี่น้องครับ
เพียงแต่เขาเอาขึ้นได้อยู่นะ
เถอะ
นักตึงเลยแล้วเนาะ
ระดับเซียนมากเป็นเสือครับเนี่ย
ไข่ปลากันนี้ครับ
ทั้งลูกทั้งแม่ครับเอาไปเหมือนกัน
ไกลกันได้หลายเท่านั้น
โอ้
ลูกมันนะ
เดี๋ยวก็พายเสีย
นี่ตะลูกมันนี่นะ
นี่ครับโอ้เนี่ย
ไอ้อยู่นี่ได้ปลานี่อยู่
ทั้งลูกทั้งแม่ครับพี่สาวกับมี่ นี่ เอาซ้ำนี่ก็เอาแล้วครับ สู้มือหากินยากครับพี่น้อง เอาวันนี้สิกลับบ้านครับพี่น้องครับ สิปิดคลิปแล้วครับพี่น้อง พระเจ้าจะขึ้น
มันนี่ไงเนี่ยมันไข่ดิ
รถกลับบ้านแล้วครับ นี่ครับสู้มามกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเขารอเอานะ
ใส่ไป
เอา
ได้ปลาปนหนึ่ง
ได้ปลาทั้งได้ลูกมันได้แม่มันน้ำพร้อมครับ
ได้ไข่ปลา
ทั้งแม่ทั้งลูกเอาไปพร้อมครับ
ไข่ออก
เนี่ยเท่าไหร่ก่อน
สิปิดคลิปแล้วพี่น้องครับ
ว่า
ปิดคลิปแล้วครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย